สวัสดีครับน้าเอกชาแนลไม่แล้วครับมื้อนี้ต้มกระดูกอ่อนครับมื้อนี้ เครื่องครับ เล้งครับเล้งต้มเล้งครับต้มเล้งกระดูกอ่อน ก็ ต้นหอมผักชี ข่าตะไคร้ใบมะกรูดตำแล้วครับพริก ใส่น้ำเห็ดหูหนูครับ แล้วก็ขึ้นช่าย ต้นหอมผักชีบ่ใส่ครับ ลูกเขาว่าเขาเหม็นต้นหอมผักชีแล้วก็ เอ่อแป้งนัวครับขนอสองก้อนเท่านั้นครับ น้ำปลารสดีแค่นี้นะครับ ไปต้มกันเลยครับ ต้มน้ำครับ
ผู้เดียวสู่ไปหามือพอดี
ตอนต่อไปต้มน้ำครับ
พี่เอก ไม่อยู่ผู้เดียวสู่ไปหามือพอดี ไม่เบื่อซ้ำ
ใส่พริกที่ตำข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงไปเลย ครับ ก็ตามด้วยเกลือนิดนึง ครับเกลือครับใส่ เกลือบ่ ปิดฝาครับรอน้ำเดือด ห้านาที มาครับน้ำเดือดระบาดเลย แล้วก็ ใส่หมูของเราลงไปเลย จะเปื่อยๆ <coughs> ครับ ปิดฝาอีกรอบครับ ทิ้งไว้สิบนาทีครับ น้ำเดือดแล้ว น้ำเดือดแล้วต่อไปครับ ใส่ข้าวนอกกับชูรสเลย หนึ่งช้อนโต๊ะกับสองก้อนครับ คนๆนิดนึง ใส่เห็ดลงไปครับโอ้โห น้ำข้นครับน้ำข้น รอเดือดอีก ปิดฝาอีกรอบ สูตรนายเอกเอง สูตรกินเองครับนี่ไม่ได้เฮ็ดขายหรอก โอ้เดือดได้ที่แล้วครับ นี่ก็คือสำเร็จแล้วครับ ปิดไฟเลย ใส่ ผักโรยหน้าลงไป ปิดไฟแล้วค่อยใส่ด้วยครับแล้วมันจะเปื่อย นี่ก็แล้วแล้วครับนี่ ต้มเล้งครับต้มเล้ง ตอนนี้ก็ฝากติดตาม กดไลค์กดแชร์ในอีกแชนแนลเด้อเดี๋ยวหาของแปลกมาให้กินอีกครับสวัสดีครับ